อาการอาพาธของสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เนี่ยถ้าฟังดูผิวเผินแค่ล้มแล้วกระดูกสันหลังยุบ ฟังดูแล้วก็ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่จริงๆแล้วอาจจะมีอะไรน่าสนใจมากไปกว่าการล้มธรรมดาหรือกระดูกสันหลังยุบธรรมดามาฟังกันดูนะครับ สวัสดีครับทุกท่านเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับกับผมหมอเกมนายแพทย์อดุลชัยธรรมาแสงเสริฐนะครับก็เป็นศัลยแพทย์และก็ศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับมาวันนี้เนี่ยเราจะมาคุยในเรื่องคนดังกับโรคนะครับคนดังกับโรคคือสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นะครับนะป.ประยุตโตเนี่ยอาพาธกระดูกสันหลังยุบ แพทย์ให้พักฟื้น 3-6 เดือนจริงๆถ้าท่านฟังแบบนี้แล้วเนี่ยบอก พระภิกษุที่อายุ 87 แล้วเนี่ย มีกระดูกสันหลังยุบฟังดูแล้วอาจจะไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ถ้าถามหมอเนี่ยถ้าหมอฟังแบบนี้หมอรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีอะไรที่น่าสนใจมากไปกว่าล้มแล้วกระดูกสันหลังยุบธรรมดาภาพที่ท่านเห็นเนี่ยคือการประกาศสภาพการอาพาธนะครับนะของพระอาจารย์นะ พระอาจารย์เนี่ยเริ่มป่วยไม่สบายเนี่ยต้นเดือนมีนาตอนนั้นเนี่ยป่วยแค่เป็นไข้หวัดสายพันธุ์ A ก็ไปแอดมิทที่โรงพยาบาลปรากฏว่าพอหลังจากแอดมิทแล้วเนี่ยมันล้ม ล้มแล้วไปเอ็กซเรย์ปรากฏว่า หมอบอกว่ากระดูกสันหลังยุบนะ ทั้งสองที่รักษาแตกต่างโรงพยาบาลกันที่แรกก็รักษาที่หนึ่งนะที่เป็นไข้หวัดกระดูกสันหลังยุบก็รักษาอีกที่หนึ่ง การรักษาเนี่ยในเรื่องของกระดูกสันหลังยุบเนี่ย พระอาจารย์เนี่ยแอดมิดอยู่ประมาณ1เดือน แอดมิดอยู่ประมาณ1เดือนหลังจากนั้นเนี่ยโรงพยาบาลก็ให้กลับไปจำวัดนะท่านก็กลับมาอยู่ที่พักฟื้นในชนบทเขาใช้คำพูดอย่างนี้นะณที่พักฟื้นในชนบท พักรักษาตัวเดือนเมษานะจนถึงต้นพฤษภาเนี่ย ประมาณ1เดือนนะปรากฏว่าคุณหมอก็ไปตรวจเพิ่มเติมและทำการเอ็กซเรย์เพิ่มเติมปรากฏว่ากระดูกสันหลังเนี่ยที่ตอนแรกยุบแค่ 30% ยุบเพิ่มนะอีก 20% รวมกันแล้ว ยุบไปครึ่งหนึ่ง 50% เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นโดยที่คนดูแลเนี่ยพระอุปถากเนี่ยก็บอกว่า เราดูแลป้องกันเนี่ยไม่ให้พระอาจารย์เนี่ยก้มตัวไปข้างหน้า เพราะว่ายิ่งก้มตัวไปเนี่ยถ้าท่านดูกระดูกสันหลังตามภาพด้านบนหมอนะยิ่งก้มตัวไปข้างหน้ากระดูกสันหลังเนี่ยตัวกระดูกเนี่ยจะยิ่งยุบลงไป โดยเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ก็มีคุณหมอเนี่ยไปฉีดยาบอกว่าไปฉีดยารักษากระดูกนะแล้วก็บอกว่าอีกประมาณสัก3เดือนจะมาฉีดยาเพิ่ม เมื่อท่านฟังมาถึงตรงเนี้ยท่านจะรู้สึกว่าฟังดูจากการรักษาเนี่ย ล้มแล้วกระดูกสันหลังทรุดตัวนะแบบในภาพเนี่ย มันอาจจะเป็นเรื่อง เกิดจากอุบัติเหตุธรรมดานะแล้วก็มีคุณหมอเนี่ยไปฉีดยานะรักษาให้อาจจะเป็นยาเพิ่มมวลกระดูกบางคนตอนนี้อาจจะวินิจฉัยแล้วว่าเอ๊ะ พระอาจารย์เนี่ยป่วยเป็นโรคกระดูกพรุนหรือเปล่าเพราะว่าพระอาจารย์เนี่ยอายุ87ปีละป่วยเป็นกระดูกพรุนก็เป็นไปได้และล้มแล้วก็กระดูกทรุดฟังดูเหมือนตรงไปตรงมาใช่ไหม ถ้า กระดูกที่ทรุดตัวจากการล้มเนี่ยเป็นข้อที่ T9 ถึง L1 อันเนี้ย มักจะพบในคนที่ ล้ม และกระดูกสันหลัง ยุบตัว แต่ถ้าสมมตินะ ซึ่งเราไม่รู้นะว่าเป็นตรงไหนถ้าสมมุติว่าเป็นกระดูกข้ออื่น และมีอาการทรุดตัว ต้องสงสัยโรคอื่นเพิ่มด้วยนอกจากการล้มแล้วไปกระดูกทรุด เพราะอันนี้หมอพูดฟังไว้ก่อนเลยจากประสบการณ์ บางทีคนไข้ กระดูกทรุดกระดูกสันหลังทรุดจากสาเหตุอื่น และการล้มเนี่ยไปทำให้ไปเอ็กซเรย์แล้วเจอ เข้าใจปะไปเอ็กซเรย์แล้วเจอแต่จริงๆแล้ว การทรุดตัวดำเนินมาก่อนที่เกิดการล้ม การล้ม ไม่ใช่เหตุที่ทำให้กระดูกสันหลังทรุด แต่กระดูกสันหลังทรุดทำให้เกิดการล้มท่านเข้าใจอย่างที่หมอคิดใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ก่อนว่าทรุดข้อที่เท่าไหร่ กระดูกที่ทรุดนั้นเป็นตำแหน่งที่ พบบ่อยหรือเปล่าจากการทรุดนะ ซึ่งโดยปกติเนี่ยกระดูกพรุนหรือกระดูกสันหลังทรุดตัวเนี่ยเราจะพบในคนอายุ50ปีขึ้นไปและส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงที่หมดประจำเดือนแล้วนะที่หมดประจำเดือนแล้วหรืออาจจะพบเป็นผู้ชายก็ได้นะแต่จะพบน้อยกว่าผู้ชายเป็นกระดูกพรุนได้ไหมเป็นได้เหมือนกันนะครับนะแต่พบน้อยกว่าผู้หญิงนะพบน้อยกว่าผู้หญิงเพราะฉะนั้นเนี่ยโรคกระดูกพรุน มักจะเป็นโรคที่พบในผู้หญิงมากกว่าในผู้ชาย ดังนั้นถ้าเป็นในผู้ชายเนี่ยเราจะต้องนึกถึงโรคอื่นๆด้วยนะอันนี้เขามีคำพูดนะเขาเรียกว่า differentiate diff นะหมอชอบ diff high of homo ความสูงของ homo sapien เขาก็ไล่เลยตัว H มาจาก histiocytosis อะไรเงี้ยแต่ที่หมออยากจะโฟกัสก็คือตัว T มาจาก tuberculosis คือ ในคนสูงอายุ นอกจากจะป่วยเป็น ไข้หวัดง่ายแล้วยังสามารถพบว่าเป็นวัณโรคได้และถ้าเป็นวัณโรคที่ปอดเนี่ยมันสามารถกระจายไปกินที่กระดูกสันหลังได้เช่นกัน หรืออีกอันหนึ่งคือ ตัว M metastasis ตัว F fracture เนี่ยเราตัดออกนะเพราะว่าเกิดจากหกล้มใช่ไหม fracture ล้มแล้วก็ทรุดตัวไป แต่ตัว M เนี่ย metastasis เนี่ยคือการกระจายเรียกง่ายๆก็คือ เกิดมะเร็งจากในที่อื่นและกระจายมาที่กระดูกสันหลัง ยกตัวอย่างเช่นในโรคที่เป็นผู้ชายเยอะนะก็คือมะเร็งต่อมลูกหมากดังนั้นการตรวจในผู้สูงอายุผู้ชาย ควรจะต้องตรวจอย่างละเอียด หาสาเหตุอื่นๆด้วยว่ามีความเป็นไปได้ไหมที่เกิดจาก การติดเชื้อวัณโรคหรือเกิดจาก เนื้องอกร้ายกระจายมาที่กระดูกสันหลังจริงๆแล้วเนี่ยการฟิล์มเอ็กซเรย์เนี่ยมันจะบอกความแตกต่างได้ในระดับหนึ่งนะแต่ถ้ามีการทำ MRI มันจะยิ่งบอกความแตกต่างได้อย่างชัดเจน สาระความรู้ดีๆจากเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ